เส้นทางการพิมพ์ มูลนิธิเงินทุนงานแสดงการพิมพ์แห่งประเทศไทย เสนอ The Printing Podcast การพิมพ์คือเส้นทางอันยาวนานที่เปลี่ยนผ่านวิถีที่มนุษย์เข้าถึงการแบ่งปันข้อมูลความรู้จากต้นกำเนิดในโลกตะวันออกสู่การปฏิวัติในโลกตะวันตก และการปรับตัวในยุคดิจิทัล จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะของมนุษย์ซึ่งปรากฏอยู่บนผนังถ้ำลาสควาในฝรั่งเศสและถ้ำอัลตามิราในสเปน นอกจากปรากฏผลงานด้านจิตรกรรมที่มีคุณค่าทางด้านความงามของมนุษยชาติ ผลงานรูปสัตว์ลายเส้นซึ่งแกะสลักบนผนังถ้ำนั้นอาจนับได้ว่าเป็นพยานหลักฐานในการแกะแบบพิมพ์แรกของมนุษย์ก็เป็นได้ การพิมพ์เริ่มต้นที่ประเทศจีนตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ 3 ด้วยเทคนิคการพิมพ์บล็อกไม้ที่ใช้แกะสลักภาพหรือตัวอักษรลงบนแผ่นไม้แล้วนำไปประทับลงกระดาษและผ้า ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 11 นักประดิษฐ์ชาวจีนชื่อปี่เฉิงได้คิดค้นตัวพิมพ์ดินเผาแบบเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สำคัญที่ทำให้การพิมพ์มีความยืดหยุ่นมากขึ้น เทคโนโลยีนี้จึงได้แพร่กระจายไปยังเกาหลีและญี่ปุ่น โดยเกาหลีได้พัฒนาไปสู่ตัวพิมพ์โลหะก่อนใคร จุดเปลี่ยนสำคัญของโลกการพิมพ์เกิดขึ้นในยุโรปราวคริสตศตวรรษที่ 15 เมื่อโยฮันเนส Gutenberg นักประดิษฐ์ชาวเยอรมัน ได้คิดค้นแท่นพิมพ์แบบเรียงตัวโลหะที่มีความทนทานและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมา ผลงานชิ้นเอกของเขาคือพระคัมภีร์ Gutenberg ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติที่ทำให้การผลิตหนังสือจำนวนมากเป็นไปได้ในราคาที่ถูกลง ส่งผลให้ความรู้แพร่กระจายออกไปในวงกว้าง ไม่จำกัดอยู่แค่ชนชั้นสูงหรือนักบวชอีกต่อไป เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การปฏิรูปศาสนาและการฟื้นฟูวิทยาการในยุคเรเนซองส์ ประวัติศาสตร์การพิมพ์ในประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากโลกตะวันตกโดยตรง บุคคลที่นำเทคโนโลยีการพิมพ์เข้ามาในสยามคือนายแพทย์แดนบริดจ์ แบดเล่หรือหมอบัตเลที่มาพร้อมคณะมิชชันนารีชาวอเมริกันตั้งแต่คริสตศักราช 1835 ท่านได้นำแท่นพิมพ์และตัวพิมพ์อักษรไทยเข้ามาเพื่อใช้ในการเผยแพร่ศาสนา รวมถึงพิมพ์หนังสือสำคัญต่างๆ เช่น สามก๊กและจินดามณี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงให้ความสำคัญกับการพิมพ์อย่างมาก โปรดเกล้าให้ตั้งโรงพิมพ์หลวง และจัดพิมพ์ราชกิจจานุเบกษา ซึ่งเป็นวารสารราชการฉบับแรกของไทย สะท้อนให้เห็นถึงการนำนวัตกรรมมาเพื่อใช้ในกิจการของรัฐอย่างเป็นทางการ ธุรกิจการพิมพ์ทั่วโลกและในประเทศไทยได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากเทคโนโลยีดั้งเดิมสู่ยุคดิจิทัล หลังจากการปฏิวัติของ Gutenberg การพิมพ์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ระบบการพิมพ์ออฟเซ็ตทำให้การพิมพ์มีคุณภาพสูงขึ้น สามารถผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ได้ปริมาณมหาศาลในระยะเวลาอันรวดเร็ว ทำให้หนังสือพิมพ์ นิตยสารและหนังสือกลายเป็นสื่อหลักที่เข้าถึงผู้คนทั่วโลก คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ได้พลิกโฉมวงการพิมพ์ไปอย่างสิ้นเชิง การค้นหาข้อมูลกลายเป็นเรื่องง่ายดายและรวดเร็ว ข้อมูลจากทั่วทุกมุมโลกถูกจัดระเบียบและเข้าถึงได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ธุรกิจการพิมพ์ดั้งเดิมต้องเผชิญกับความท้าทายจากสื่อดิจิทัล สำนักพิมพ์และโรงพิมพ์ต้องปรับตัวโดยการพัฒนาเนื้อหาในรูปแบบดิจิทัล สื่อออนไลน์ และการให้บริการการพิมพ์ตามความต้องการ หรือ Print on Demand รวมถึงการหันไปหาเทคนิคการพิมพ์เฉพาะทางอื่นๆ การพิมพ์ได้เดินทางมาจากความพยายามอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสำเนาด้วยมือ สู่แท่นพิมพ์ที่ปฏิวัติการเผยแพร่ความรู้ และในปัจจุบันคือการเข้าถึงข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัดผ่านโลกดิจิทัล แม้สื่อสิ่งพิมพ์จะเผชิญความท้าทาย แต่บทบาทของมันยังคงเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมแห่งการเรียนรู้ และยังคงต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของโลกที่เปลี่ยนไป ขอบคุณผู้สนับสนุน มูลนิธิเงินทุนงานแสดงการพิมพ์แห่งประเทศไทย